ในฐานะที่พวกเราก็ตามหนังตระกูล PacificRim กันมาตลอดนะครับ พอถึงคราวในวันที่ PacificRim มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ คลอดภาคแยกออกมาในรูปแบบของ แอนิเมชันซีรีส์ทั้งหมด เจ็ด ตอนออนแล้วบน Netflix นะครับ ในชื่อเรื่องว่า PacificRimTheBlack Pacific Rim สมรภูมิมืด ที่จะพูดถึงเรื่องราวในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ กับฉบับภาพยนตร์ แต่เป็นเหตุการณ์อีกฟากฝั่งหนึ่งของโลกนั่นก็คือพื้นที่ในทวีปออสเตรเลีย ที่มีเหล่าไคจูยักษ์บุกไปถล่มจนพังพินาศ ส่งผลให้ผู้คนต้องหนีตายกันออกมา ซึ่งระหว่างการอพยพที่แสนจะวุ่นวาย ก็มีคู่พี่น้องเฮลี่และเทเลอร์ ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวนะครับ และติดอยู่ในพื้นที่ที่มีไคจูลายล้อมเอาไว้ จนเวลาล่วงไปนานนับปี พวกเขาดันไปเจอกับหุ่นรบเยเกอร์ที่ถูกทิ้งเอาไว้เช่นกันนะครับ ซึ่งกลายมาเป็นความหวังใหม่ของพวกเขาในการเอาตัวรอดจากสมรภูมิมืด สำหรับความรู้สึกหลังดู PacificRimTheBlack นะครับ หากถามว่าแอนิเมชันเรื่องนี้แป๊กหรือปัง ผมก็คงต้องตอบว่าแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ จัดอยู่ในหมวดดูก่อนนอนวันละตอนละกันครับ เพราะต้องยอมรับว่าเหตุผลหลักๆที่ทำให้เรานะครับดูแอนิเมชันเรื่องนี้คือหนึ่งนะฮะมันเป็นผลบุญเก่ามาจากเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะฮะ พอมาในรูปแบบของการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันผมเองก็เลยอยากจะเห็นการต่อยอดซีนแอคชั่นมันๆถึงใจระหว่างไคจูกับเยเกอร์ เพราะว่าพอมันอยู่ในกรอบของคำว่าแอนิเมชันแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็คาดหวังเลยครับว่าทีมงานเนี่ยจะสามารถเนรมิตซีนการต่อสู้ออกมาให้ดูเวอร์วังแล้วก็แตกต่างนะครับ มีมุมมองใหม่ๆ แต่ท้ายสุดแล้วแอนิเมชันเรื่อง PacificRimTheBlack นะครับ ก็เล่น part นี้ไม่สุดครับ คือมันมีการต่อสู้มา entertain คนดูตลอดก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีลีลาหรือว่าท่วงท่าใหม่ๆที่จะเซอร์ไพรส์คนดูเลย แถมในแอนิเมชันเรื่องนี้ยังเลือกให้ตัวละครหลักอย่างเฮลี่กับเทเลอร์บังคับหุ่นรบเยเกอร์ที่ไม่มีอาวุธอีก คือหุ่นรบของเรานะครับในแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ย คือมันมาเป็นแบบมวยรองเลยครับ คือสู้ไคจูแบบมือเปล่าเน้นระยะประชิด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสียเปรียบนะครับ แต่จะมองในมุมมองของความเป็น Survival ในการต่อสู้ก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าทำให้หุ่นรบตัวนี้มันมีอาวุธเฉพาะตัว มีเทคนิคการต่อสู้เฉพาะตัวนะครับ น่าจะกลายเป็นหนึ่งในหุ่นรบเยเกอร์ที่น่าจดจำมากกว่านะครับ ในมุมมองของคนดู ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเหล่าไคจูในเรื่อง เพราะดูเหมือนเวอร์ชั่นนี้นะครับจะมีไคจูออกมาหลายไซส์นะครับแล้วก็มีการวิวัฒนาการให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมของโลกมากยิ่งขึ้นมีทั้งไซส์เล็กนะครับหรือว่าพันธุ์ผสมด้วยรวมถึงมีการใส่ประเด็นใหม่เข้ามานะครับที่ไม่มีมาก่อนเลยในหนังนั่นก็คือเรื่องราวของโปรเจกต์มนุษย์ทดลองนั่นเองนะครับ ซึ่งเหมือนทางทีมงานต้องการจะสร้างอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ สร้างเรื่องราวที่เหมือนชวนติดตามมากยิ่งขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้มนุษย์ทดลองเนี่ยมันขโมยซีนหุ่นรบเยเกอร์ไปเต็มๆเลยแหละครับโดยเฉพาะช่วงท้ายเรื่องซึ่งประเด็นเหล่านี้นะครับดูเหมือนจะเป็นการ set up เรื่องราวเพื่อไปซีซั่นต่อไปด้วยรวมถึงเขาจะมีการไปสานต่อในจักรวาลภาพยนตร์หรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามแล้วก็คงต้องรอดูกันในอนาคตแหละครับ แล้วอีกองค์ประกอบสำคัญเลยนะครับที่ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศของ PacificRim อยู่เสมอๆนั่นก็คือ sound ประกอบนะครับดนตรีที่มันเร้าอารมณ์ดนตรีแบบเท่ๆนั่นเองนะครับแต่ในแอนิเมชันเรื่องนี้เราแทบจะไม่ได้ยินอะไรแบบนั้นเลยนะครับคือไม่มี sound ที่ติดหูหรือว่าดึงคนดูไปใน moment นะฮะการต่อสู้หรือว่าจังหวะที่มันต้องตื่นเต้นหรือกดดันสักเท่าไหร่นะครับคือบรรยากาศของภาพสภาพพื้นที่ที่มันถ่ายทอดออกมาเนี่ยก็ดูเคว้งคว้างและแห้งแล้งพออยู่แล้ว พอ sound นะครับมันไม่ได้ช่วยไปขับเน้นตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อรรถรสมวลรวมทั้งหมดลดลงแหละครับแต่ด้วยยี่ห้อของ PacificRim นะครับสุดท้ายผมก็ดูแอนิเมชันเรื่องนี้จนจบเจ็ดตอนนะครับซึ่งแต่ละตอนเนี่ยก็ไม่นานนะครับแต่รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานซะเหลือเกินนะครับแล้วก็หวังนะครับว่าในภาคต่อไปเนี่ยขอให้มันมีการพัฒนามากกว่านี้ละกันใครที่ดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไรอย่าช้าใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยเด้อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ